ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY วันนี้พาพี่น้องมาเลาะโคกหน่อไม้อีกครั้งหนึ่งครับ ไปร่วมไปช่วยน้ำกันครับวันนี้จะหาอยู่หากินหมานหรือบ่มาจังไดครับ กับการหาหน่อไม้ไร่อีกครั้งหนึ่งครับผม หน่อไม้หน่อแรกนะครับของรายการ หน่องามอยู่ครับผม ตามมาใส่เอาเพื่อเก่าครับวันนี้ ลุ้นกันไปเลยครับ อีกหน่อหนึ่งครับ หน่อสัตว์นะครับแต่ว่างามครับ เติมกันไปเลยครับ เป็นหน่อน้อยๆครับ พอได้อยู่ครับ อีกหน่อหนึ่งครับ หน่อหนึ่งครับ หน่อหนึ่งครับ หน่อสั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าหน่องามอยู่นะครับ อีกหนึ่งหน่อครับ นี่หน่อ เริ่มจะยาวแล้วนะครับงามๆครับ หน่องามครับ หน่อสั้นนะครับ หน่อยาวนะครับ เลือกเติมกันครับ อีก หน่อหนึ่งหน่อยาวนะครับ มารอบที่เราไม่เห็นนะครับนี่ จนยาวแล้วยาวขึ้นเป็นเมตรแล้ว หมดขั้นนะครับ ส่วนอ่อนนะครับเนี่ย มีส่วนอ่อนอยู่ตามบ้องอยู่นะครับ แกะให้เบิ่งครับ นี่ สามารถตัดเอาได้นะครับ หากไปเอายาวนะครับไปห้อนเอาตามบ้องอีกครับ หน่อสั้นนะครับ เมียจิ้มไปแล้ว พอได้อยู่ครับ หน่องามครับ หน่อหนึ่ง มีจิ้มเอานะ สองหน่อนับจุดนี้ครับผม ลืมกันครับ หน่อหนึ่งครับ ยังมีจิ้มไว้แล้วนะครับ กำลังงามครับผม หน่อสั้นนะครับอีกหนึ่งหน่อเติมกันครับ อีกหน่อหนึ่งครับ ถือว่าเป็นหน่อนางดินนะครับนี่งามๆครับ หน่อหนึ่งครับ พอได้อยู่นะครับผม เติมกันครับ หน่อหนึ่งนะครับ เอามีดจิ้มไว้ งามๆ ครับ ครับผม หลังจากที่ใช้ระยะเวลาในการหาอยู่หากินมื้อนี้ก็บ่โดนปานใดนะครับ กับการหาเลาะโคกหน่อไม้ไร่นะครับ เลาะป่าหน่อไม้ไร่ เอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ เอาไปต้มไปแกงนะครับ ต้มกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บนะครับ หรือว่าปอกแกงก็แซ่บคือกันนะครับ มื้อนี้ได้บ่หลายปานใดนะครับ ได้เกือบๆ เคิ่งตานะครับ หน่อสินะครับผม ก็หน่อสั้นข้างล่างนะครับ ด้านล่างจะเป็นหน่อสั้นนะครับ ก็ถือว่าได้พออยู่พอกินอยู่นะครับ ได้แกงอยู่นะครับ ได้แกงใหญ่พุ้นแหล้วครับ แล้วก็คันไปต้มกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บคือกันนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY นะครับ เบิ่งคลิปจบแล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เงินทองเต็มถุงเต็มทา อำลาพาจากกันไป พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว สวัสดีครับ